ปลี่ยนดีกว่าค่ะ ถ้าใช้กระเป๋าสตางค์ธรรมดามานานนะคะ เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ฮวงจุ้ยดีกว่าค่ะ ตามตำราของศาสตร์โบราณนะคะ เขาจะถือว่ากระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลนะคะ ต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือขอนไม้นิดๆแบบนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเก็บเงินไม่อยู่ดูที่กระเป๋าสตางค์ค่ะ นอกจากจะเก่าขาดมีด้ายหลุดลุ่ยแล้ว กระเป๋าสตางค์ของเราเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลหรือเปล่าคะ อีกหนึ่งความเป็นมงคลค่ะที่กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขจัดในกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ พุทธคุณหนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชค มีเครื่องรางดึงดูดเงินให้ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาของมงคลให้ยุ่งยากค่ะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ จัดให้ครบจบในใบเดียวเลย หนุนการเงินโชคลาภได้ดีมากๆเลยค่ะ หลายคนที่มีปัญหาเรื่องพื้นดวงนะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลข 9 ตัวชุกุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภจัดให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยค่ะ สนใจเป็นใบสั้นหรือใบยาวจัดได้เลยนะคะ